สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะดราม่าหน่อยหนึ่งนะครับที่เกิดในวงการบอนสีแล้วก็ มีคอมเมนต์ต่างๆนะครับที่คอมเมนต์มาเรื่อยๆนะฮะในช่องของผมเองทุกคลิปที่ปล่อยลงไปมันก็จะมีทั้งคอมเมนต์ในในด้านที่ดีแล้วก็ในด้านที่ลบนะครับ วันนี้จะหยิบในด้านที่ลบนะครับมาพูดคุยกับทุกคนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะ คือไม่ได้ระบุตัวเป็นเป็นตัวคนนะครับว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่ว่าปัญหาโดยรวมที่มันเกิดขึ้นนะครับเป็นการระบาย ซะมากกว่านะฮะก็คือ จะเล่าเท้าความไปนะครับคือพวกเราเนี่ยเป็นคนเล่นบอนสีเนาะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่เล่นบอนสีหลงไหลบอนสีไม่ว่าจะหลงไหลมาก่อนกระแสหรือว่ามาหลงไหลในช่วงกระแสนะครับแต่ ลองกลับไปถามตัวเองดูนะครับว่าคุณเข้ามาในวงการบอนสีเนี่ยคุณเข้ามาเพราะอะไรเพราะว่ารักบอนสีหรือว่าเพราะต้องการที่จะเข้ามาเก็งกำไรหรือว่าเพราะหลงกระแสว่าอ่าเราจะต้องมีบอนสีมาถ่ายรูปเพื่อที่จะโชว์ให้กับคนในโซเชียลได้เห็นว่าเราก็อยู่ในกระแสนั้นๆนะครับ บางคนนะครับก็มาคอมเมนต์ระบายในช่องของผมนะครับว่าแบบหมดตัวกับการซื้อบอนสีบางคนซื้อไปเกือบแสนขายไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นความทุกข์แหละนะครับผมก็เข้าใจว่าเงินทองมันยุคปัจจุบันมันหายากนะครับแล้วก็ยิ่งมาเจออย่างเงี้ยพอซื้อบอนสีเข้ามาเพื่อกะที่จะเก็งกำไร แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองคาดหวังแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณเข้ามาเพราะการตัดสินใจของตัวเองล้วนๆนะครับเวลามันเกิดข้อผิดพลาดมาตัวเราเองก็ต้องยอมรับ ผลกระทบที่ตามมาให้ได้นะครับแล้วก็หาวิธีหรือว่าหาทางออกอื่นๆนะครับให้กับตัวของคุณเองนะครับเพราะว่าในลักษณะของ คนที่เข้ามาส่วนใหญ่นะครับที่เข้ามาในกระแสบอนสีนะครับก็จะเป็นกลุ่มพ่อค้าคนกลางนะครับเป็นกลุ่มพ่อค้าคนกลางที่เข้ามาเพื่อที่จะเก็งกำไรอ่ะพูดง่ายๆเพื่อที่เข้ามาจะจะเก็งกำไรจากการซื้อมาขายไปในช่วงที่บอนสีมันบูมบูมนะฮะทุกคนรู้ไหมว่าบอนสีบูมที่สุดในช่วงเดือนไหนนะครับ อันนี้ผมก็ได้ search มาแล้วนะก็คือ search มาจาก Google Trend นะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google Trend ก็ได้นะครับในช่วงสิบสองเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็ติ๊กไปว่าเป็นสิบสองเดือนนะครับจากนั้นก็ search คำว่าบอนสีแค่นั้นเองมันก็จะขึ้นมาให้ทุกคนเห็นเป็นกราฟเลยนะครับผมก็จะ insert กราฟเข้าไปนะในช่วงสิบสองเดือนย้อนหลังนะครับบอนสีเนี่ยเริ่มจะมีกระแสในช่วงประมาณเดือน พฤษภามิถุนายนนะครับคือกราฟของเขาจะนิ่งๆมาแล้วก็พอพฤษภามิถุนาจะก็จะเริ่ม ชันขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะครับมาพีคสุดๆนะฮะในช่วงประมาณช่วงเดือนกันยาตุลานะครับเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นช่วงกราฟที่ตั้งขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะตั้งขึ้นแบบชันมากนะครับอันนั้นคือช่วงที่ พีคสุดๆแล้วนะครับในการซื้อขายบอนสีในการ เก็งกำไรบอนสีนะฮะแล้วก็จากนั้นกราฟก็เริ่มไต่ลงมาหลังจากช่วงเดือนตุลาเป็นต้นมาเนี่ย กราฟก็ทิ่มหัวลงนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เจ้ากราฟจาก Google Trend ตัวนี้นะครับเป็นกราฟที่สะสมอัตราการค้นหาคำว่าบอนสีนะฮะไม่ได้หมายความว่า เป็น เป็นช่วงราคาหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่ามันเป็นการอัตราของคนที่ใช้พิมพ์การค้นหานะฮะค้นหาในใน Google นะก็คือในช่วงเดือนตุลานะมีการค้นหาคำว่าบอนสีมากที่สุดนะครับมันถึงได้ดีดกราฟขึ้นไปแล้วก็หลังจากนั้นความสนใจของคนนะเนาะความสนใจของคนใครอยากรู้ก็จะพิมพ์พิมพ์พิมพ์ในช่วง พอมันผ่านเดือนตุลามาความสนใจของคนเนี่ยก็เริ่มลดลงนะครับเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆลงแต่ว่า หลังจากตุลาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงลงดิ่งมากเพราะว่ามันใกล้จะปีใหม่ ก่อนที่จะปีใหม่เนี่ยมันจะมีช่วงคริสต์มาสมีช่วงแบบซื้อของเยอะนะฮะซื้อของไปให้ผู้ใหญ่ซื้ออะไรอย่างนี้นะครับคนก็เริ่มที่จะเซฟเงินและจะไม่ซื้อบอนสีจะซื้อบอนสีน้อยลงมันก็เลยทำให้กราฟเนี่ยช่วงหลังตุลาเนี่ยดิ่งค่อนข้างที่จะแรงนะครับแล้วก็ดิ่งอย่างต่อเนื่องนะครับมาจนถึงเนี่ยปัจจุบันกุมภานะฮะกราฟที่ทุกคนเห็นนะครับมันก็เมื่อเทียบกับช่วงเดือน พฤษภามิถุนาเนี่ยก็ใกล้จะกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วก็คือความสนใจในบอนสีเริ่มปกตินะครับไม่หวือหวาเหมือนช่วงปลายปีหรือว่าช่วงเดือนตุลากันยาตุลาปีหกสี่ และนะครับผมก็เชื่อว่ามีคนเจ็บตัวนะครับสูญเงินไปกับบอนสี จำนวนมากนะครับเงินที่เข้ามาหมุนในระบบ ในในระบบวงการบอนสีเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาผมคิดว่า คงไม่ต่ำกว่าร้อยล้านแน่เลยนะมันมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นกระแสที่แรงมากๆแล้วก็ราคาบอนสีสูงมากๆคือ คิดดูว่า จากปกตินะครับบอนสีที่เราซื้อขายกันในช่วงหลัก หมื่นหลักหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่เป็นกระแสนะมันก็อยู่ที่ หลักสิบหลักร้อยเท่านั้นเองนะฮะบางต้นที่แบบต้นสวยๆที่เป็นพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเงี้ยก็อาจจะหลักหมื่นอยู่นะเป็นต้นหน้าใหม่ๆเนี่ยเขาก็ซื้อขายกันหลักหมื่นปกติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าบอนตัวอื่นที่ ที่เข้ามาทำกระแสอย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างชายชลนะครับอย่างชายชลเนี่ยไปถามใครก็ได้นะฮะก่อนที่จะมีกระแสบอนสีเนี่ยเขาซื้อขายกันที่ราคาเท่าไหร่นะฮะต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆที่แบบฟอร์มสวยๆก็คงไม่น่าจะถึงหลักพันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่พอมันมีกระแสพอจุดติดปุ๊บนะฮะมันก็ดีดตัวขึ้นไปนะครับบางคนนะที่ผมเห็นโพสต์ขายในช่วงที่พีคๆกันยาตุลานะก็ ถึงขั้นหลักแสนเลยนะครับสำหรับบอนสีที่ชื่อว่าชายชลนะฮะคิดดูว่ามันมันดีดขึ้นไปกี่เท่าตัวขนาดนั้นนะครับมันเหมือนเป็นฟองสบู่แบบ ปึ้งหนึ่ง คนที่ซื้อไปนะครับคนที่ซื้อไปถ้าทำออกระบายทันเนี่ยก็ อาจจะได้กำไรนะฮะอาจจะได้กำไรแต่ถ้าคนที่ซื้อไปแล้วขายไม่ทันตอนนี้คือเจ็บหนักมากนะฮะมีหลายคนเจ็บหนักผมเชื่อว่า มีเยอะ ค่อนข้างที่จะมีเยอะดูจากคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะฮะทีนี้เรามาดูเหตุผลของการที่ราคาบอนสีได้พุ่งลงอย่างรวดเร็วและก็รุนแรงนะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกนะฮะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะเป็นช่วง ช่วง เทศกาลเนาะเทศกาลปีใหม่คนก็จะเก็บเงินไว้เฉลิมฉลองงานปีใหม่กันนะครับเขาก็จะงดซื้อพวกของฟุ่มเฟือยไปหนึ่งในนั้นก็คือบอนสีนั่นเองนะครับคนจะงดการซื้อบอนสีในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นช่วงปลายปี เดี๋ยวเขาก็จะต้องมีการจับจ่ายเยอะมีการกลับภูมิลำเนามีการเดินทางไปเที่ยวมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคนก็เลยหยุดพอหยุดแล้วมันก็อาจจะทำให้ <coughs> หยุดยาวไปเลยนะครับคือก็คือแฟลตไปเลยก็ ไม่ทำให้กระแสบอนสีกลับมาโงหัวขึ้นมาได้นะครับตอนนี้กราฟอย่างที่เห็นมันก็จะดิ่งลงเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะกลับมาสู่สภาวะปกตินะฮะอย่างบอนสีหลายต้นที่เคยขายหลักแสนนะครับอย่าง ธาตุบางแก้วนะครับอย่างธาตุบางแก้วเองทุกวันนี้นะครับต้นที่เคยไซส์ ไซส์ที่เคยขายได้ แปดเก้าหมื่น หรือว่าหลักแสนเนี่ยทุกวันนี้อยู่ที่หลักพันนะครับอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพัน ประมาณเนี้ยนะฮะคิดดูว่ามันจะลงมาขนาดไหน แน่นอนนะครับถ้าเราพูดถึงปัญหาแล้วเราจะไม่พูดถึงวิธีแก้ปัญหาหรือว่าทางออกมันก็ไกลอยู่นะครับทางออกนะครับอย่างที่เราเห็นนะฮะอันนี้คือยกตัวอย่างก่อนทั่วไปเลยนะฮะแบบทั่วไปเลยเขาก็จะใช้วิธีการลดราคานะครับบอนสีแน่นอนมันเป็นกระแสที่ขึ้นมาพออยากจะระบายมันหมดกระแสแล้วเราก็ต้องลดราคาเนาะต่างคนก็ต่างแข่งขันกันลดราคาเพื่อที่จะระบายของที่มีอยู่ในตัวเองเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะ ขาดทุนหรือว่าเจ็บตัวให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับก็ลดราคาลดราคาต่างคนก็พ่อค้าเยอะนะทั้งฝั่งออนไลน์แล้วก็ฝั่งตลาดนัดละกันนะพวกที่มีหน้าร้านราคาค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าราคาตลาดนัดน่าจะดีกว่าราคาออนไลน์นะครับเพราะว่าราคาตลาดนัดเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ไปเลือกซื้อที่ตลาดนัดเนี่ยเขาจะมีตัวเลือก เขาจะมีเวลาเลือกแล้วก็ตัวเลือกที่ค่อนข้างที่จะจำกัดเวลาเขาเดินไปที่หน้าร้านเขาเห็นต้นนี้สวยปุ๊บ แล้วถ้าร้านอื่นไม่มีนะ เขาก็จะ ต้องซื้อต้นนั้นใช่ไหมแล้วราคาณหน้าร้านตรงนั้นนะอาจจะเป็นราคาที่สูงกว่าในโลกออนไลน์นะครับ คือส่วนใหญ่เท่าที่ผมเช็คดูอะราคาหน้าร้านค่อนข้างที่จะสูงกว่าราคาออนไลน์เป็นบางตัวนะฮะแต่ว่าบางตัวก็ค่อนข้างที่จะ mass และราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับของของกลุ่มพ่อค้าออนไลน์กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดหน้าร้านเนาะอย่างหน้าร้านเขาไม่ต้องเสียค่าจัดส่งไม่ต้องเสียอุปกรณ์การแพ็คเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงว่าระหว่างทางเนี่ยต้นไม้จะเสียหายไหมนะครับแต่ว่าลักษณะของคนที่ทำออนไลน์เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงหลายๆอย่างนะครับก็คือทั้งในเรื่องของการขนส่งในเรื่องของการแบกต้นทุนที่มากกว่าก็คือต้องมีอุปกรณ์การแพ็คมีนู่นมีนี่มีนั่นเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเงี้ยนะครับราคา ทีนี้ราคาเนี่ยทางออนไลน์ทำราคาสูงมากกว่าตลาดไม่ได้นะตลาดที่เป็นตลาดนัดหรือว่าที่เป็นกลุ่มที่มีหน้าร้านเนี่ยทางออนไลน์เนี่ยทำทำราคาสูงกว่าไม่ได้เพราะว่า โอกาสการตัดสินใจซื้อของคนอ่ะมันมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ย เขาไม่มั่นใจพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่ามันก็มีความไม่น่าเชื่อถืออยู่หลายหลายบัญชีหลายเพจอย่างที่เป็นข่าวกันมานะครับเพราะว่ามันมีทั้งการโกงมีทั้งการหลอกลวงอะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้ความมั่นใจนั้นน้อยมากแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นตลาดหน้าร้านเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะได้เปรียบในส่วนนี้ด้วยนะฮะ ในเรื่องของการลดราคาก็ลดไปแล้วนะครับแล้วก็มันมีอีก ปัจจัยหนึ่งอีกบางอย่างนะครับบางกลุ่มคนบางกลุ่มที่หายสาบสูญไปนะจาก จาก การขายบอนสีออนไลน์นะครับก็คือกลุ่มพ่อค้าคนกลางนี่แหละนะครับพอมันหมดกระแสเขาก็จะหายไปนะกลุ่มพวกนี้เขาจะเป็นกลุ่มที่ วิ่งวนอยู่ในวงการต้นไม้คือเขาไม่ได้เป็นคนไม่ดีนะไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะฮะแต่ว่าเป็นคนค้าขายที่ที่เก็งกำไรจากการซื้อขายต้นไม้นะฮะในช่วงที่เป็นกระแสตอนนี้ต้นนี้เป็นกระแสเขาจะเข้ามาแล้วก็เขาก็จะมีกลยุทธ์ของเขารวดเร็วมากนะครับเขาก็จะชำนาญในการซื้อขายมีกลุ่มลูกค้าอยู่นะครับอันเนี้ยพอหมดกระแสบอนสีไปแล้วเขาก็จะเลือกบางตัวบางคนก็ยังอยู่บางคนก็ไม่อยู่แล้วเขาก็จะเลือกซื้อขายกันบางตัวตอนนี้นะครับอย่างอย่างสวนของผมเองเนี่ยก็จะซื้อขายทางออนไลน์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีช่องทางการขายต่างๆนะฮะซึ่งเราเองก็ปรับกลยุทธ์การขายเหมือนกับทุกคนนะฮะเราก็ต้องดิ้นรนเพื่อเพื่อที่จะหนีการขาดทุนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าพูดถึงกำไรมันก็ไม่ได้กำไรเยอะแต่เราก็พออยู่ได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นิสัยส่วนตัวหรือว่า nature ของพ่อค้าเนี่ยก็คือภาพลักษณ์ของพ่อค้าแม่ค้าแต่ละคนก็มีส่วนนะครับที่ ที่จะทำให้ตัวเองนั้นขายต้นไม้ได้หรือไม่ได้นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญเนาะเพราะว่าการค้าขายมันก็เป็นการบริการอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราพูดคุยหรือว่าเราวางตัวในวงการเนี่ยเราวางตัวยังไงนะครับเพราะว่ามันก็มีกลุ่มกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่เลือดร้อนนะครับบางทีก็อาจจะแบบมีปากเสียงไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หรือว่าการโต้ตอบกันอย่างเช่นการไลฟ์สดแล้วก็โต้ตอบกันหรือว่าแม้แต่กลุ่มลูกค้าต่างๆนะฮะมันมันมีผลหมดเลยนะครับในการซื้อขายกันต่อไปในอนาคตนะฮะถ้าอย่างสวนเรานะครับอย่างอย่างตัวผมเองเนี่ยก็เป็นคนที่ทำช่องไปด้วยทำสวนไปด้วยขายต้นไม้ไปด้วยไม่ได้ขายแค่บอนสีนะฮะเราก็มีแคคตัสด้วยนะครับมีอย่างอื่นด้วยที่เราต้องทำนะอย่างเช่นทำช่องเนี่ยเราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะครับโดยที่อยู่แบบ กลางๆนะฮะไม่ได้สุดโต่งหรือว่าไม่ได้หยาบคายไม่ได้แบบโอ้อวดแต่เราของแต่ของเราเนี่ยก็คือเน้นการทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอยู่เสมอนะครับลูกค้าก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นป้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีความรักความเอ็นดูกันนะฮะบางทีก็ส่งของฝากของอะไรมาให้อย่างนี้นะครับมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะ ทำการค้าขายได้เรื่อยๆนะครับซึ่ง ราคาบอนสีของสวนเราก็เพื่อพูดตามตรงก็ไม่ได้ราคาถูกนะครับเพราะว่าเราจะเลือกตัวที่รู้สึกว่าเราจะขายได้ตลอดนะฮะแล้วก็มีคนอยากได้อยู่ตลอดอย่างเงี้ยคือ ตัวไหนเราก็ <laughs> ไม่พูดดีกว่าเนาะให้ทุกคนไปติดตามดูตามเพจแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลาขายต้นไม้เราจะขายที่เพจนะฮะ เราก็จะเลือกต้นไม้ที่ตัวเราชอบเป็นหลักนะครับเราก็จะเลือกต้นแม่พันธุ์ที่เราชอบเป็นหลักแล้วเรารู้สึกว่า มีแนวโน้มว่าในอนาคตคนก็ยังจะเล่นตัวนี้อยู่ยังจะอยากได้ต้นต้นนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่เราวางมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าเออเราเห็นบอนต้นนี้เราคิดว่ามันน่าจะขายได้ระยะยาวถึงแม้จะหมดกระแสบอนไปแล้วก็ยังขายได้อยู่เพราะว่าความสวยของบอนต้นนั้นนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันอาจจะแตกต่างกันนะอันนี้เป็นวิธีของเรานะครับสวนอื่นหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นที่ได้มาดูคลิปก็อาจจะปรับใช้ก็ได้นะฮะแต่คิดว่าคนอื่นก็ อย่างสวนใหญ่เนี่ยเขาขายดีอยู่แล้วนะ สวนใหญ่นี่ไลฟ์สดขายต้นไม้อย่างลูกไม้เนี่ยยังขายได้แบบ ราคาแปดเก้าร้อยอยู่นะครับแต่ว่าสวนเราไม่ค่อยมีลูกไม้มีลูกไม้ก็ไม่ได้ขายแพงนะเพราะว่า ลูกไม้เราไม่ไม่เยอะนะฮะเราจะเน้นขายต้นต้นที่มีชื่อแล้วก็เป็นเบบีนะครับซะมากกว่า แล้วก็สำหรับผู้ซื้อหรือว่านักเล่นบอนสีนะครับที่ชอบสะสมบอนสีสวยๆนะฮะช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่จะช้อนซื้อบอนสีนะอันนี้มันก็ ในในวิกฤตมีโอกาสของแต่ละกลุ่มกันไปนะครับในช่วงที่บอนสีแพงพ่อค้าแม่ค้าก็ได้กำไรเยอะแล้วแหละนะในช่วงที่บอนสีราคาลงมันก็จะเป็นผลประโยชน์ของผู้ซื้อแล้วนะครับผู้ที่เล่นบอนสีจริงๆนะฮะแต่ว่าก่อนจะจากกันนะครับยังไงซันก็ขอฝากนิดนึงนะครับงานนิทรรศการเกี่ยวกับบอนสีนะครับชื่องานว่ามือบอนนะครับก็เป็นงานนิทรรศการนะครับแสดงการออกแบบ product ต่างๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับ บอนสีนะครับหรือว่าเป็นต้นไม้อื่นๆก็ได้นะนะฮะเราสามารถเอาไปประยุกต์เปรียบเทียบปรับเปลี่ยนนะ <laughs> ไม่ใช่เปรียบเทียบปรับเปลี่ยนกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางหรือว่างานออกแบบอื่นๆนะครับมันก็เป็นงานอาร์ตนะฮะที่เกี่ยวกับบอนสีนะครับหรือแม้แต่เรื่องราวของบอนสีนะครับที่อยู่ในงานนิทรรศการก็จะจัดขึ้นนะครับในช่วงวันที่ห้าถึงสิบสามกุมภาพันธ์นี้นะครับ สำหรับงานนี้นะครับก็เหมาะมากนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในแวดวงสวนบอนสีนะคนที่ทำสวนบอนสีหรือแม้แต่คนที่ปลูกบอนสีเลี้ยงบอนสีนะฮะมันก็จะมีไอเดียในการทำ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในวงจรเกี่ยวกับบอนสีหรือว่าต้นไม้นะครับก็ไปเพิ่มแรงบันดาลใจกันได้นะครับที่งานนิทรรศการมือบอนนะฮะ สำหรับสถานที่จัดงานนะครับก็จะอยู่ที่ชั้นสามนะครับอาคารชัยพัฒนสินนะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะฮะเผื่อมีใครสนใจไปร่วมงานนะครับงานก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเนาะเดี๋ยววันที่สิบสามนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ